สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล แล้วเริ่มต้นกันที่ไฮไลท์เดือดเวียตสยบเสียงวิจารณ์หงแดงคืนความแกร่งสัญญาณเตือนจากสล็อตถึงซาลา เอียนดอยสรุปสามประเด็นร้อนจากชัยชนะสำคัญของลิเวอร์พูลเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แฟนบอลต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับ หนึ่ง ฟลอเรนเวียตตอบโต้ด้วยฟอร์มหยุดโลก ประเด็นสำคัญฟลอเรนเวียตคือ แดนกลางคนใหม่ที่อาร์เนสล็อตไว้วางใจให้เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างทีมนะครับแม้จะเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตแข้งหงแดงอย่าง ดีมาฮามันว่าต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนคริสต์มาส สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวียตถูกเรียกกลับคืนสู่ตำแหน่งหมายเลขสิบที่เขาถนัดและกลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในสนามก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกผลลัพธ์เขาไม่เพียงแค่สร้างสรรค์เกมอย่างต่อเนื่องแต่ยังเป็นคนจ่ายบอลสุดฉลาดทะลุช่องให้กับกัปโปนำไปสู่ประตูเบิกร่องของอิซัก คำประกาศนี้คือการก้าวสำคัญที่ถูกที่ถูกเวลา เวียตต้องใช้ฟอร์มนี้ล็อกตำแหน่งตัวจริงไว้ให้ได้เพื่อตอกย้ำว่าเสียงวิจารณ์นั้นเงียบงันไปแล้ว สอง โจโกเมสแบ็คขวาผู้มอบความสมดุลที่หายไป ประเด็นสำคัญนะครับโจโกเมสพิสูจน์ตัวเองหลังอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างหนักและเพิ่งได้รับการฉีดยาที่หัวเข่าการกลับมาเป็นตัวจริงในลีกครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดเดือนคือความท้าทายครั้งใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นโกเมสเติมเต็มจุดบกพร่องของทีมแบ็คขวา ได้อย่างน่าประทับใจโดยฟอร์มที่แข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ อาวุธใหม่เขานำลูกทุ่มไกลที่เป็นอาวุธเฉพาะตัวกลับมาใช้งานและสร้างโอกาสยิงประตูแรกของทีม ผลลัพธ์เขาทำผลงานได้ดีเยี่ยมจนคว้าแอสซิสต์โดยตรงจากการครอสบอลให้กับโคดิกาโปทำประตูที่สอง ความท้าทายต่อไปความท้าทายที่แท้จริงของโกเมสคือการรักษาความฟิตและตำแหน่งตัวจริงนี้ไว้ให้ได้ยาวนานที่สุด สาม สัญญาณเตือนถึงโมซาลาห์หงแดงเริ่มรองชีวิตที่ไม่มีเขา ประเด็นสำคัญอาร์เนสล็อตส่งสารที่ดังที่สุดถึงโมซาลาห์โดยการรับเขาเป็นตัวสำรองและไม่ส่งลงสนามแม้แต่นาทีเดียว ความแตกต่างนี่เกิดขึ้นจากการนั่งเป็นตัวสำรองในลีกที่สนามแห่งนี้เป็นครั้งที่สองในรอบสิบเก้าเดือน และครั้งก่อนซาลาห์เคยกล่าวหลังจบเกมว่าจะมีไฟลุกหากเขาแสดงความคิดเห็น เป้าหมายของสล็อตคือการตัดสินใจครั้งนี้ให้โอกาสลิเวอร์พูลได้ทดลองสัมผัสชีวิตที่ไม่มีซาลาห์ก่อนที่เขาจะจากไปทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปลายเดือนนี้ ผลกระทบที่คาดหวังสิ่งที่สล็อตต้องการเห็นคือซาลาห์กลับมาด้วยไฟที่ลุกโชนและความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมที่จะพิสูจน์ตัวเองในสองสัปดาห์ข้างหน้าเพื่อทีมนะฮะ ข่าววิเคราะห์แท็กติกที่ลงตัวหากเจอร์เก้นคล็อปคืนถิ่นหงแดงอาจปลดล็อกฟอร์มฟลอเรียนเวียตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ต้องออกตัวกับแฟนๆไว้ก่อนนะครับว่านี่คือข่าววิเคราะห์นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นจริงนะครับข่าววิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะฮะเราไปฟังกันหน่อยนะฮะ ข่าวด่วนกระเยาแอนฟิลด์คล็อปคืนถิ่นสูตรลับกู้วิกฤตหงแดงคือการปลดล็อกเวียตสู่เบอร์สิบระดับโลก ท่ามกลางมรสุมลูกใหญ่ที่โหมกระหน่ำลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมที่สั่นคลอนของอาร์เนอ สล็อต กระแสข่าวลือที่ร้อนแรงที่สุดก็ปะทุขึ้นแฟนบอล The Kop กำลังฝันหวานถึงการกลับมาของอดีตกุนซือขวัญใจของพวกเขาอย่างเจอร์เก้นคล็อป หากนายใหญ่ชาวดัตช์ต้องเก็บกระเป๋าอำลาแอนฟิลด์ก่อนกำหนด กุญแจดอกเดียวแท็กติกที่หายไปคือเบอร์สิบของคล็อปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจ หัวใจสำคัญที่ทำให้การกลับมาของเจอร์เก้นคล็อปถูกมองเป็นการตัดสินใจที่สุดยอดคือสมการทางแท็กติกที่จะช่วยดึงศักยภาพสูงสุดของเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งชาวเยอรมันฟลอเรียนเวียตออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปัญหาคาใจนับตั้งแต่ย้ายมาเวียตยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่ง ในตำแหน่งหมายเลขสิบเหมือนสมัยรุ่งโรจน์กับเลเวอร์คูเซ่นได้เลย และดูเหมือนจะหลงทางในการเล่นของสล็อต ดี เอ็น เอ คล็อป แม้จะไม่ได้ใช้เบอร์สิบคลาสสิกที่ลิเวอร์พูลแต่ประวัติศาสตร์ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือเครื่องยืนยันคล็อปคือผู้เชี่ยวชาญ ในการเจียระไนเบอร์สิบให้เจิดจรัสทั้งมาโก้รอย ซินจิคากาวะและมาริโอเกอเช่ต่างพังงาดขึ้นมาภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป หากเจอร์เก้นคล็อปกลับมาการปรับกลับไปใช้ระบบที่มีตำแหน่งเบอร์สิบโดยธรรมชาติอาจเป็นทางออกเดียวที่จะช่วยจุดประกายไฟในตัวเวียตและมอบความมั่นใจที่เขาขาดหายไป คล็อปเชื่อมั่นเวียตคือเพชรแท้ อย่าลืมนะครับว่ากุนซือในวัย ห้าสิบแปด ปีรายนี้เคยออกมาให้กำลังใจลูกน้องร่วมชาติเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอย่างหนักแน่นว่าสำหรับฟลอเรนเวียตผมไม่จำเป็นต้องกังวลเลยเพราะคุณภาพของเขาโดดเด่นเกินกว่าจะกังวล นี่คือเวทมนต์ที่ลิเวอร์พูลต้องการการกลับมาของคล็อปจึงไม่เพียงแต่กอบกู้วิกฤตศรัทธาของแฟนบอลแต่ยังเป็นการลงทุนระยะยาวที่จะปลดปล่อยศักยภาพที่ถูกซ่อนเร้นของเวียตให้กลายเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของสโมสร คำถามคือ The Kop จะได้เห็นคล็อปกับเวียตสร้างยุคสมัยใหม่ที่แอนฟิลด์จริงหรือไม่ คงจะยากหน่อยนะจ๊ะ ไปทีละขั้นการาเกอร์ชี้ลิเวอร์พูลควรเล็งแค่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจมี่กาลาเกอร์ได้แนะนำนะครับว่าลิเวอร์พูลให้ตั้งเป้าแค่กลับไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ พร้อมเตือนอย่ามุ่งป้องกันแชมป์ทันที เจมี่ คาร์ราเกอร์แสดงความเชื่อมั่นที่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลควรตั้งเป้าแค่การติดพื้นที่สำหรับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้มากกว่าการมองถึงโอกาสการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ ก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลแพ้ในลีกถึงหลายนัดจนทำให้หลายคนมองว่าพวกเขาแทบจะหมดโอกาสในการป้องกันแชมป์ไปแล้วโดยมันทำให้อาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชของทีมก็โดนตำหนิอย่างหนักตามไปด้วย กาเลเกอร์เผยว่าถ้าคุณยังเล่นแบบง่ายๆอย่างเช่นไม่เสียประตูจากลูกเซตพีซ โกนาเต้หรือเคอร์เกตไม่ทำพลาดแบบร้ายแรงรวมถึงหนึ่งในนักเตะหน้าใหม่ของคุณเล่นได้ดีแล้วนะลิเวอร์พูลก็มีโอกาสชนะเหมือนอย่างในวันนี้เองนั่นแหละ ถ้าหากลิเวอร์พูลยังเล่นได้แบบนี้ในช่วงไม่กี่นัดต่อจากนี้พวกเขาก็จะกลับไปอยู่ในกลุ่มที่มีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่ามันต่างจากการลุ้นแชมป์แบบฟ้ากับเหวแต่ถ้าจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูนิ่งลงแล้วนะลิเวอร์พูลต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนถ้ามันเกิดถึงช่วงใดช่วงหนึ่งที่พวกเขาเสี่ยงหลุดจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ตัวผู้จัดการทีมก็จะเจอแรงกดดันที่หนักหน่วงที่สุดนะครับเห็นนำครับพี่น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัวครับทีละนัดทีละนัดลุ้นแชมป์กันยากแล้วพี่น้องเอ้ย เชลเลอร์ชี้จุดเปลี่ยนรับซาร่าผลักดันอิซักโชว์ฟอร์มเด่น จุดเปลี่ยนอลันเชลเลอร์นะครับตำนานนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแบล็กเบิร์นโรเวอร์ มองการดรอปโมซาร่าคือกุญแจช่วยให้อเล็กซานเดอร์อิซักเล่นได้โดดเด่นในเกมบุกชนะเวสต์แฮมชี้ซาร่าฟอร์มตกเองจึงไม่มีสิทธิ์โวยอลันเชลเลอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับแสดงความคิดเห็นว่าการดรอปโมเมดซาร่าจากการเป็นตัวจริงช่วยทำให้อเล็กซานเดอร์อิซักเล่นได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หงแดงบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ ถึงสนามลอนดอนสเตเดียม ถือเป็นครั้งแรกนับแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ซาร่าออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกโดยครั้งนั้นก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมเช่นกันซึ่งสุดท้ายในเกมเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานักเตะชาวอียิปต์ก็ไม่โดนเปลี่ยนตัวลงสนามเลยด้วยซ้ำ เชลเลอร์เผยว่านี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของสล็อตแต่ผมเดาว่ามันผ่านไปได้แบบไม่มีปัญหาเพราะว่าลิเวอร์พูลชนะเมื่อหลายอย่างมันไม่เป็นใจกับคุณแล้วนะคุณก็จำเป็นจะต้องทำการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ และนี่ถือว่าเข้าข่ายนั้นเพราะที่ผ่านมาเข้าซาร่าก็ทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมถึงกระนั้นนะครับซาร่าก็ไม่สามารถบ่นอะไรได้เพราะในช่วงนี้เขาเล่นได้ไม่ดีเมื่อมันมีแบบนั้นแล้วเมื่อคุณก็ต้องยอมรับการตัดสินใจที่ออกมาวันนี้การตัดสินใจของเขามันส่งผลดีกับลิเวอร์พูลและส่งผลดีต่ออิซักด้วยเพราะว่าวันนี้เขาเล่นได้ต่างจากเดิมไปมาก เฮ้ยหวังว่านัดหน้านะครับซาร่าจะได้ลงนะครับไม่รู้ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรองต้องรุ้นกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ